เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านโพนขวาว กลุ่มป่าดงใหญ่ลำเซบาย อำเภอหัวตะพาน ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้วิถีเกี่ยวข้าวชาวนา สู่วิถีชีวิตแบบพอเพียง โดยนำนักเรียนชั้น ป ห้า และ ป หก จำนวน สิบเอ็ด คน ได้ลงเกี่ยวข้าวแปลงนาสาธิตของโรงเรียนจำนวนหนึ่งแปลง ทั้งนี้เป็นการปลูกฝังความรักและความภาคภูมิใจในวิถีชีวิตของชาวอีสาน ในการปลูกข้าวเลี้ยงคนส่วนใหญ่ของประเทศ และท่านผู้อำนวยการสุวิทย์รักจันทร์ได้ให้ความรู้กับเด็กๆในเรื่องของการทำปี่ โดยนำต้นข้าวมาทำเป็นปี่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเด็กชาวอีสานสมัยก่อน ที่สามารถสร้างเสียงดนตรีอันไพเราะจากธรรมชาติได้
เนี่ยก็จะมีเด็กอัจฉริยะมันคิดว่ามันอยากเป่าหลายอัน มันก็เข้าปากมันแล้วก็เป่ามันก็จะมีเสียงออกมาดูนะครับ เอาปรบมือให้หน่อยสิ อ่าโอเค